โบเมลดาเผยภาพละครใหม่สวยเป๊ะเหมือนในนิยาย เป็นนางเอกสาวสวยที่มักจะมีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เสมอเลยค่ะสำหรับสาวโบเมลดาที่ล่าสุดเธอได้มีละครเรื่องใหม่อย่างเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ประกบคู่พลนวัตที่ได้ปล่อยภาพ fitting กันออกมาแล้วโดยสาวโบยังได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดไทยลุคสง่างามแถมยังดูสวยน่ารักเอามากๆพร้อมลงแคปชั่นว่าคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ แอดป้าแจ๋วมูแงบอกเลยว่าเห็นภาพของสาวโบแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าเหมือนกับหน้าปกหนังสือมากๆซึ่งละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เรื่องราวของนิทาหญิงสาวผู้ย้อนอดีตมาอยู่ในร่างบุญตานางคณิกาตัวท็อปแห่งโรงแม่แฟงสมัยรัชกาลที่สามจากเหตุการณ์ประหลาดที่เหมือนภาพฝันกลายมาเป็นชีวิตจริงที่เธอต้องเอาตัวรอดจากการถูกขายตัวให้ชายมากตัณหาส่วนอีกด้านต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่ไม่คุ้นเคยแล้วไหนจะยังพัวพันกับคดีฆาตกรรมอีก